หว่างฟันกับเล็บเท้าเนี่ยจะต้องตะไบอันไหนก่อนดีคะ
ตะไบเท้าสิคะ
โอ้ยนี่เท้าเหรอคะโอ้ยถ้าเรียกว่าเท้าจะให้เกียรติเกินไปอะค่ะถ้าเรียกตีนก็ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ต้องเรียกส้นตีนนะคะ
เท้าค่ะ
เขาเป็นลูกค้าเนี่ยมึงเคยให้เกียรติเขาไหม
แหมให้เกียรติมึงมาดูเล็บตีนเขาดิน่ารังเกียจมากกว่าให้เกียรติอีก
เอา ไปหยิบผ้ามาเร็วๆเอาเร็วๆผ้าคลุมหัว
ต่อเลย เออรู้แล้วอ้าวเอาไป
อีฟานนี่มันผ้าเช็ดตีนมาให้กูทำไมเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย
ผ้าเช็ดตีนใช่ไหม
ว้ายกูไม่คิดไม่ฝันเลยว่ามึงจะเป็นคนอย่างนี้ อีกคนไม่มีน้ำใจ อีกคนไร้คุณธรรม อีกคนไม่มีธรรมะไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับใครเลยเวลาโจรนะเขากลับตัวมาเป็นคนดีสังคมยังให้อภัยเขาเลย นี่ผ้าเช็ดตีน กลับตัวมาเป็นผ้าขนหนูทำไมมึงไม่ให้อภัยเขาไอ้คนไม่มีเมตตา
มึงไม่บอกกูมันกลับตัว ไหนดูดิ มันกลับตัวแล้วเหรอลูก โอ้ มันไม่ได้อยากจะเป็นผ้าคลุมหัวอย่างเดียว
เออ
อยากเป็นผ้าเช็ดหน้าลูก
โอ้ยค่ะ
หน้าหนูมันมากนะคะลูกแม่
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ใส่ขี้มูกใส่ขี้มูก เอ็นดู
สั่งจริงด้วย
เอ็นดูลูกสาว เฮ้ย
ทำไมหรอ
กระเทยที่จับตังไว้
กระเทยสิคะ
เหรอแม่ดูไม่ออกเลยหนูสวยมาก
ค่ะ สวยค่ะ
เบื่อว่ะเสียงดังได้ป่ะไม่มีสมาธิเลยอ่ะ
แหน
มึงอะไม่มีสมาธิจงกูจะบอกให้เอ้า
เอา
ปะโจ
หัวลูกค้านะ
นี่มึงเป็นไรตั้งแต่มึงมีความรักในจงไม่มีสติสตังเลยนะ ฮะจิตมึงหลุดยะ
เออ เป็นไรนักหนาเนี่ย
เสื้อผ้านี่มาก่อนใส่โบเบ้เดี๋ยวนี้พอมีความรักไปซื้อเมทินเนาะ
ได้
พังเลย
อุ้ย
นะ
เปิดไปกี่องศาวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเสร็จมันก็ร้องเองนะคะ
ค่ะ
เสียเงินซื้ออีก
แล้วเดี๋ยว มึงอ่านหนังสือไม่ออกเหรอ มึงอ่านกลับหัว
เอากลับหัวเหรอคะ
ค่ะ
อุ๊ยขอโทษค่ะคุณแม่ค่ะ
อีกระเทยหัวโปกกระโหลกไฟไร้นมอารมณ์เกินหญิงถอย
อ๋อนี่ลูกค้า มา
นี่ กูว่านะ
อะไร
ผู้ชายคนนั้นน่ะ
ไหน
ดูคนไหนอีตอแหลใหญ่ คนไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไอ้คนที่เป็นล็อกๆอยู่บนเวทีอ่ะ
เฉยๆสิคะคุณลูกค้า
ถ้าทางเขาเอาจริงนะเว้ย
เฉยๆ
เขาจะชอบกูจริงเหรอ
อีแขกอีทอง
อะไร
อีทอง
อะไร
ลูกค้า
ว้ายไฟไหม้อะครับ
โอ๊ยนี่อีดอกมึงเป็นผู้หญิงไอ้สัตว์ทำไมเนี่ย
ฉันเป็นเพียงคนเฝ้า มอง เฝ้ามองเธอและชื่นชม แม้ว่าเธอจะไม่รู้ก็ไม่ตรง ฉันก็ยังคงเอาไว้ด้วยใจชื่นชม ฉันเป็นเพียงคนเฝ้ามอง ความสุขเล็กๆความสุขน้อยๆ ความสุขเล็กน้อยที่ได้ชื่นชม ความสุขเล็กๆความสุขน้อยๆ ความสุขเล็กน้อยที่ได้เฝ้ามอง
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะต่อไปนะครับก็จะให้พี่แอนวิทนะฮะโชว์สักเพลงหนึ่งนะครับเพราะว่าแฟนๆก็ชอบซุ้มเสียงของพี่แอนวิทอยู่
อ่า หลงไหลซะเหลือเกิน
แอนวิทครับ
เฮ้ย แอนวิท
มองอะไรอยู่นะ
ตกใจเหมือนข้างห้าสีเลยมึงเนี่ย
เฮ้ย อะไรถึงคิวร้องแล้วแขกเขารอ
เออ
ครับ
ฟังอยู่เลยเนี่ย
ขอโทษครับ
บ้ามายืนหน้าย่นอยู่ได้
ธรรมดาแล้วคณะเราส่วนใหญ่จะเน้นในเพลงล็อกนะครับแต่วันนี้ท่านอาจจะเพียดหวังเล็กน้อยเราจะเปลี่ยนจากล็อกมาเป็นเพลงรัก เพลงนี้ขอมอบให้กับบรรดาหนุ่มๆสาวๆที่กำลังมีความรักเพลงรักครั้งแรกแล้วก็มีการรอคอยการรอคอยครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้แต่ผมขอให้กำลังใจของที่กำลังรอคอยนะครับเพลงรอคอยครับ คอยแต่เธอ หลงละเมอเพ้อคอยเธอ เธอไปไหน ใหญ่ไม่เห็นมาตาม สัญญา พี่เฝ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอคอย
เฮ้ย อะไรเนี่ย ร้องเพลงอะไรเนี่ยฮะ ก็บอกว่าเล่นแต่เพลงล็อกๆไงแล้ววันนี้ร้องเพลงอะไรนี่เล่นอะไรสงสารแขกบ้างสิฮะเอาเพลงที่แขกเขาเกิดทันหน่อย
ไอ้เหี้ยของพวกนี้แขกก็รู้ๆเลยกูว่ากูแก่แล้ว
เอาเพลงอื่นสิได้ไหม เป็นอะไรเนี่ยใจลอยไปไหนเนี่ย
ครับขอโทษครับเสนอเพลงรักๆนะครับ ควายน้องของใจ เจ้าจะไปไหนทุกเช้าค่ำคอยน้องมาชื่นช่ำควยความเมตตาจากนวงน้อง
เฮ้ย
อะไรนักหนาเนี่ย
อะไรนักหนาวะเนี่ย
ใจลอยอะไรนักหนาเนี่ยพะวงอะไร
ทำไมวะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนี่เดี๋ยวเขาก็มา นี่ไม่เห็นเหรอเขาเขียนไว้แล้วว่าโต๊ะจองยังไงเขาก็ต้องมาเขาเป็นโต๊ะจอง
นี่โต๊ะจองเหรอ มากินกี่โมงวะ
ประมาณตี 4
ให้พ่อมากินเนี่ย
ให้แม่มาเสิร์ฟสิ
เฮ้ย
มึงโทรบอกแขกเอ้ยถ้าไม่มีเวลาแดกก็ไม่ต้องโทรมาจองหรอก เสียเนื้อที่เขาเปล่าๆ
เอาเพลงมันๆหรืออะไรก็ได้
ไปฉีกแนวทำไมวะ
เข้าใจไหม
เดี๋ยวมึงจะรีไงเผื่อแขกจะชอบเราก็เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆอย่าจำเจ
ลองสไตล์แล้วสิล็อกๆอ่ะ
ล็อกนี่
ร้องอะไรไม่รู้รักๆมีแต่ควยมีแต่ควย
สระบุรีอโลบุรี
ปั๊บปาปานะ
สระบุรีอโลบุรีอโลบุรีพระพุทธบาทไปอ่างทอง
มึงจะไปไหมอ่างทองตามหาแม่มึงเหรอฮะ
กูไปเยี่ยมพ่อมึงด้วยไงทำไมเฮียเพลงนี้ก็โคกมังเลยเป็นไง
เอางั้นเอาเพลงแบบว่าเอาเพลงที่ประจำของตัวเราเลยฮะ
ทุ่งนาแห่งนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกิ่งของสาบไข่
ไว้พอมึงเจ้ พอแล้วกูเลิกแล้ววันนี้กูไม่เล่นแล้ว
ไอ้เฮียนี่ก็เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแทนที่กูจะ